ใจครับวันนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ขอให้สุขสันต์วันสงกรานต์กันทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับ อยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งคือว่า ตอนนี้ใกล้ที่จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว <laughs> อยากให้ทุกคนที่จะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ ช่วงนี้ให้จองโรงแรมโดยการคลิกคลิกจองโรงแรมนะครับ ผมจะมีป้ายไว้ให้คลิกจองโรงแรมเลยครับ จะได้เป็นการสนับสนุน MrHotsia เที่ยวสะใจเนี่ย มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์ที่พม่า แล้วก็ไปที่เวียดนามต่อนะครับ ก็จองโรงแรมครั้งต่อไปไปเที่ยวสงกรานต์นี่นะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้แล้วกันครับ คลิกตรงนี้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้มีความสุข สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ โอเค บ๊ายบาย